เนื้อเตรียมตัวที่จะสร้างกุศลใหญ่โดยการฟังธรรมะเนาะกล่าวไปพร้อมๆกันนะคะพนมมือขึ้นค่ะ ข้าพเจ้าน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ดลจิตดลใจให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้ารวมลงเป็นสมาธิพร้อมฟังธรรมบรรยายสร้างกุศลเจ้าค่ะนอบน้อมเจ้าค่ะ
สวัสดีทุกคน ในวันนี้ จะคุย เรื่องราว เกี่ยวกับความดับนะความดับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ แต่ว่า อันนี้เนี่ย มันอาจจะ เราอาจจะเข้าใจว่า เราเกิดมาแล้วเราก็ต้องดับไป สิ่ง เนี่ย อาจจะ ความดับตรงนี้ อาจจะเป็นเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เรามีสิ่งของสิ่งหนึ่ง มันเกิดขึ้นมา ต้นไม้ต้นนี้มันเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ต้อง ตายไป อะไรประมาณอย่างนี้ แต่ความดับในที่นี้หมายถึงว่า มันเป็นความดับทุกขณะ ทุกๆขณะเนี่ยมันมี ความที่ มันดับเนี่ย เกิดแล้วมันดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับมันอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างที่เกิดดับตลอดเวลาก็คือ อายตนะของเราคำว่าอายตนะก็คือ สิ่งที่เรารับรู้ได้ในทุกเรื่องราวนะ สิ่งที่เรารับรู้ได้จากทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่ทั้งหมดนี่นะ มันเกิดมาแล้วมันต้องดับไป อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดมาแล้วมันต้องดับลงไป นะ ทีนี้ การมองเห็นความดับเนี่ยอย่างเช่นเราฟังเสียงมาสเตอร์นี่ เสียงนี่มันดังตลอดไม่ได้มันต้องดับ อย่างสมมติเราพูดว่า ก็เอ๋ยก็ไก่ก็ไข่ในน้ำของขวดของเราอย่างเงี้ย ที่จริงเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเยอะแยะมากมาย แต่เราไม่ได้เห็นความดับหรอก คนเราส่วนใหญ่จะเห็นความที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วเราก็จ้องที่จะฟังเสียงที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้น แต่เราก็ฟังว่า เออมาสเตอร์ก็จะพูดอะไรต่อมาสเตอร์จะพูดเรื่องอะไรจะคุยเรื่องอะไรจะพูดคือฟังแต่เสียงที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น แต่เราอาจจะลืมไปว่า มาสเตอร์พูดแล้วเนี่ยแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปดับไปดับไป เห็นไหมหนึ่งแล้วก็ดับไป หนึ่งดับไปแล้ว สองดับสามดับสี่ดับอย่างเงี้ย แล้วลองดูนะทุกคนลองฟังแล้วให้เห็นความดับดูก็ได้ว่า พอมาสเตอร์พูดหนึ่งปั๊บเนี่ยพอเสียงหนึ่งมันดับไปปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยให้เห็นความดับ เนี่ย แล้วเราจะรู้ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละความดับทุกอย่างเนี่ยมันเกิดมาแล้วมันต้องดับ อ่ะลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมเห็นความดับนะ แต่ทุกคนเนี่ย ถ้ามาสเตอร์ไม่ไม่เคยไม่ไม่ไม่บอกไว้ก่อนนะทุกคนก็ไม่จะไม่เห็นความดับ แต่เห็นว่า มาสเตอร์พูดหนึ่งสองสามสี่ห้า ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ที่จริงเนี่ยหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า เห็นไหมเห็นเห็นเห็นเสียงที่มันดับไปไหมเห็นเสียงที่มัน คือที่มันเงียบลงไปดับลงไป หนึ่งแล้วก็ดับสองแล้วก็ดับสามแล้วก็ดับสี่ดับ อันนี้ จริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ย มันเกิดดับตลอดเวลานะ แล้วเสียงที่เราฟังอยู่เนี่ย ตอนหนึ่งคำเนี่ย มันเป็นความถี่สูงมากๆแล้วมันก็เกิดดับ อย่างเร็วๆนะมันมันเกิดดับเป็น เป็นร้อยๆเป็นร้อยๆเป็นพันๆครั้ง อย่างมาสเตอร์พูดว่า อ่าแต่ว่าส่งเสียงออกไปส่งเสียงว่า หนึ่งเนี่ยนะมาสเตอร์พูดหนึ่ง ไอ้คำว่ามันจะเป็นเสียงหนึ่งได้เนี่ยมันต้องมีเสียงเขาเรียก vibration ใช่ไหม มันต้องมีการสั่นกระเพื่อมของ ของอะไรก็ได้แต่นี่มันเป็นการสั่นของเส้นเสียง เส้นเสียงนี่มันก็ สั่นเกิดดับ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 เร็วมากเร็วจนกระทั่งเป็นเสียงออกมา เสียงก็คือมันเกิดดับไปไปอยู่แล้ว แล้วพอมันเกิดดับเป็นจังหวะจังหวะจังหวะ เนี่ยมันก็ยิ่ง เห็นความเกิดดับมากขึ้น เห็นไหมฉะนั้น เสียงที่ ความถี่ของเสียง ก็เกิดจากการ vibration คือ อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สมมติว่าเป็นหนึ่งศูนย์นะศูนย์นะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์มันสั่น ก็เป็นเสียงเสียงต่ำก็ต่ำมันก็เป็นความถี่ที่ต่ำก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับก็ต่ำความถี่ก็ต่ำ อ่า ถ้ามันสั่นด้วยความถี่สูงก็สูงวีดเสียงวีดเลยนะวีดขึ้นจนกระทั่งเราไม่ได้ยิน อย่างเงี้ย อันนี้คือการสั่นทำให้เกิดเป็นเสียง แล้วเสียงก็เป็น แต่ละเสียงแต่ละคำแต่ละคำมันก็ดับไปอีกนะ แล้วแต่ละประโยคมันก็ดับไปอีกอย่างเช่น ไปไหนมา เห็นไหมไปไหนมาเนี่ยมันเรา คำว่าไปก็ดับไหนก็ดับมาแล้วก็ดับ ดับยาวดับยาวเพื่อ เพื่อฟังคำตอบ ไปไหนมา เพื่อฟังคำตอบ แต่ทางไอ้ทางฝั่งที่ถามว่าไปไหนมาก็หวังจะฟัง ให้เสียงทางฝั่งอีกฝั่งเกิดขึ้นมา ฉันไปเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้น เสียงที่มันเกิดจากการเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นะเวลาที่เราได้ยินหรือว่าเราได้ฟังเนี่ย ให้เรารู้เลยว่า ทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับเสียงนี่แหละ ที่ตาเรามองไปเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยเรามองไปเนี่ยนะ เราเห็นภาพเต็มไปหมดเลย แต่ว่าภาพเนี่ยมันเกิดดับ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 แต่ละภาพแต่ละภาพมันสแกนไป เขาเรียกว่าสแกนสแกนคือ สมมติด้านหน้าเรามีตู้เย็นพัดลมทีวีอะไรก็แล้วแต่เราก็จะมองเห็นไปทีละอย่างนะจิตมันทำงานในทีละอย่าง คือกำลังจะบอกว่าจิตเนี่ยมันทำงานในทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง เห็นเกิดมันก็ไม่เห็นดับเห็นดับมันก็ไม่เห็นเกิด ใช่ไหม เนี่ยเห็นตู้เย็นก็ไม่เห็นทีวีเห็นทีวีก็ไม่เห็นตู้เย็น เห็นปากกาก็ไม่เห็นยางลบอย่างนี้ ฉะนั้น ไอ้ตัวจิตเนี่ยก็เกิดดับเกิดดับนะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดดับ มากที่สุดก็คือไอ้ตัวธรรมชาติที่ไปรู้นี่แหละ รู้อะไรรู้เสียง มันก็เกิดดับ เสียงก็คือโสตวิญญาณใช่ไหม ภาพจักษุวิญญาณ นะ แล้วก็ฆานวิญญาณอะไรไอ้ไอ้กลิ่นต่างๆทั้งหมดนะ ก็คือวิญญาณคือธาตุรู้คือธรรมชาติที่รู้นะ เราก็เรียกกันว่า ไอ้ตัวที่มันรู้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ตัว วิญญาณธาตุเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา เกิดดับเกิดดับตลอดเวลา มัน สรุปแล้วมันก็คือมันไม่เที่ยง มันไม่มีตัวตนอยู่จริง เห็นว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับ ถ้าถ้า มันเกิดที่หูเสร็จดับแล้วมันดับไปเกิดที่ตาเกิดที่ตาเสร็จดับไปเกิดที่ อ่ากลิ่น กลิ่นเสร็จไปเกิดที่ จิตมันคิดอะไรออกมากระทบเป็นอารมณ์มากระทบก็ได้ เรื่องราวมาอีก วิญญาณก็เกิด วิญญาณธาตุรู้เนี่ยนะมันก็เกิดตาม ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรานี่แหละ พอมันมันไปรับรู้แต่ละที่แต่ละที่เสร็จเนี่ย รับรู้เสร็จมันก็มันเป็นฝ่ายฝ่ายนามธรรม รับรู้เสร็จมันก็ทำให้มาที่ความรู้สึก ความรู้สึกดีรู้สึกดีไม่ชอบชอบไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะ พอเรารับรู้ความรู้สึกเสร็จก็เอาไปจดจำไว้ จดจำเสร็จ เราก็เอาสิ่งที่เราจดจำเนี่ยมาปรุงแต่ง บางทีก็ได้ของใหม่มาแล้วก็ไปปรุงแต่งกับของเก่ามันสั้นกว่ากันไหมมันยาวกว่ากันไหมอันนี้สั้นอันนี้ยาวเนี่ยปรุงแต่งละ ถ้าเกิดมีการพูดคุยว่า โอ้ยเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ปรุงแต่งแล้วฉันไม่คิดปรุงแต่งอะไรแล้ว เดี๋ยวนี้ฉัน เดินไป เนี่ยนะ ฉันไม่ได้คิดปรุงแต่งละแต่เดินก้าวยาวรู้เดินก้าวสั้นรู้ไม่คิดอะไรเลย แค่เดินก้าวสั้นก้าวยาวรู้เนี่ยก็คือ มันมีเกิดการเปรียบเทียบปรุงแต่งแล้วเปรียบเทียบระหว่างความจำเก่าความจำใหม่แล้ว ก้าวเดินสั้นกับก้าวยาวอย่างเงี้ย มียาวมีสั้นมีสูงมีต่ำมีดำมีขาวมีอะไรเยอะแยะมากมายตัวที่มันเปรียบเทียบเนี่ย มันก็เอามาปรุงแต่งไอ้ตัวเปรียบเทียบเนี่ยมันก็มาจากตัวสัญญาเลยใช่ไหม อันนี้ สรุปแล้วมันก็ ทุกอย่างมันก็เกิดดับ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 ตลอดเวลา อันนี้ก็ ให้ทุกคนเข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะมัน มันเป็น vibration อ่ะมันเป็น vibration หรือการสั่นนั่นแหละ การสั่นการเกิดดับเกิดดับเกิดดับที่มันเร็วมากๆนะ ภาพที่เราเห็นเสียงที่เราได้ยินกลิ่นรสชาติต่างๆทั้งหมดอ่ะมันเกิดจาก การสั่นเป็นคลื่นเกิดจากคลื่นเกิดจากพลังงานทั้งนั้นนะ ดังนั้นไอ้ตัวคลื่นตัวพลังงานนี่แหละที่เรามา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพลังชีวิต เนี่ยมันคือพลังชีวิตฉะนั้น กายกับใจเนี่ยถ้ากายดีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมัน สมดุล balance ใจดีหมายถึงว่า จิตใจไม่คิดปรุงแต่งมากมาย ไม่ได้มีอัตตาตัวตนไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอะไรมากมาย อยู่อย่างมีความสุข กายกับใจ มันดีพลังชีวิตมันก็ดีไปด้วย มันก็ ไอสิ่งที่เราสัมผัสกันทุกคืนทุกคืนทุกคืนเนี่ยมันก็คือ สัมผัสพลังชีวิต ทีนี้ พอ กายไม่ดี ใจดี มันก็ส่งผ่านพลังชีวิตไปที่กายได้ นะ ส่วนกายมันแข็งแรงสมบูรณ์แต่ใจมันไม่ดี มันก็ส่งผ่านส่งผ่านพลังชีวิตเนี่ยไปที่จิตใจเราได้ให้เข้มแข็งได้ เนี่ย งั้นกายกับใจเนี่ยมันมันคู่กันที่จริงแล้วมันติดกันอยู่แหละมันคู่กันอยู่ตลอดเวลาทำงานคู่กัน นะเพราะว่ารูปนามขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าที่เราเรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยถ้าขาด มันขาดกันไม่ได้ระหว่างรูปกับนามเนี่ย มันทำงานควบคู่กันอยู่ อ่าก็ วันนี้ก็นะพูดคุย ตั้งแต่เรื่องของความดับมาแล้วก็ย้อนเข้าไป สิ่งที่มันเกิดมันดับเกิดดับเกิดดับมันก็คือ สรุปแล้วไอ้ตัวขันธ์ห้าเนี่ยมันตัวเกิดดับแหละ ไอ้สิ่งไหนที่มันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลามันเที่ยงไหมล่ะมันก็ไม่เที่ยง นะไอ้สิ่งไหนที่มันไม่เที่ยง มันก็เปลี่ยนแปลง พอมันเปลี่ยนแปลงมันก็มีสภาพความเป็นทุกข์อยู่ ถ้ามันเป็นทุกข์มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราจะรู้ไหมว่าตัวตนมันมีอยู่ตรงไหน ไอ้ตัวตนจริงๆมันก็ไม่มี มันก็เป็นอนัตตาก็คืออนิจจัง ทุกขังความเป็นทุกข์เนี่ย แล้วก็อนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือกฎของไตรลักษณ์นี่แหละ เราก็จะได้เข้าใจกฎไตรลักษณ์ไปด้วยใช่ไหม เนี่ยกฎไตรลักษณ์เนี่ยกฎไตรลักษณ์เนี่ยมันก็ทำหน้าที่กับไอ้รูปร่างขันธ์ห้าเนี่ย แล้วมันก็มี อีกกฎหนึ่ง เรียกว่าอิทัปปัจจยตาก็คือกฎที่มันต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกัน อิงอาศัยกันเกิดอิงอาศัยกันดับ อย่างเช่น เสียง มันก็ต้องอาศัยแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงก็ต้องอิงอาศัย ความคิดปรุงแต่งว่าจะต้องพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่เนี่ยอย่างมาสเตอร์จะพูดเสียงออกไปก็ต้องมีการปรุงมีการแต่งเสียงออกไปว่าจะต้องพูดแบบนี้แบบนี้ให้คนเข้าใจ ใช่ไหม เนี่ยเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดเป็นเสียงออกมา แล้วก็มันเป็นเหตุปัจจัยตั้งแต่ ก่อนที่จะมาพูด ว่ามี msr มีกลุ่ม msr ก่อนที่มีกลุ่ม msr ก็มีเหตุปัจจัยปัจจัยเรื่อยๆจนกระทั่ง ที่สุดของที่สุดก็คือความว่างเลย มันไม่มีอะไรอยู่เลย เนี่ยแล้วมันก็ การเป็นธรรมแปรรูปออกมาความว่างนี่แหละ การเป็นธรรมแปรรูปเป็นเป็นความที่มันมันไม่ว่างออกมาไอ้ความที่ไม่ว่างก็คือเป็น สิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมาได้ ที่เราเรียกว่า สังคตธาตุ ทุกอย่างคือสังคตธาตุหมดก็ปรุงแต่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีรูปมีนามเนี่ย จนกระทั่งมาทำให้เรายึดมั่นถือมั่นได้ทำให้เราทุกข์ได้ทำให้เราสุขได้ ดังนั้นถ้าเวลาที่เรามีความสุขหรือความทุกข์เนี่ย เนี่ยแล้วเราก็จะได้เข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ย มันจริงๆแล้วมันมาจากความว่าง สุดท้ายพอมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องดับและสุดท้ายมันก็เกิดจากการที่มันเกิดดับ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  ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเกิดได้เพราะมันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลามันมีการสั่นตลอดเวลามันมีคลื่นตลอดเวลามันมีพลังงานตลอดเวลาเนี่ยมันจะไปเข้าที่กฎของควอนตัม ที่ เรื่องราวที่ เราทำกันอยู่ทุกวันทุกคืนนี้โน้มพลังงาน นะส่งผ่านพลังงานด้วยคลื่นพลังงานเนี่ยควอนตัมเอาไป อ่า รีแพร์เอาไปสแกนร่างกายต่างๆ ก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย นะ ที่ ให้เราได้ศึกษาในระบบของ msr เนี่ยเราก็มีหน้าที่ศึกษาไปแล้วก็มีสติ msr ว่างนะแล้วก็รอรับความสำเร็จความสำเร็จนี้อาจจะเกิดขึ้น จริงๆมันเกิดขึ้นแล้วในอดีตนั่นแหละเกิดไปแล้ว อันนี้พวกเราจะ เข้าใจระบบตรงนี้ขนาดไหนแค่นั้นเองเนาะ อ่ะโอเคก็ให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะทั้งทางโลกทางธรรมกันทุกคนนะสวัสดี
เจ้าค่ะทุกคนสติ msr ว่างนะโน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์กราบมุทิตาจิตโน้มกราบเก็บกุศลมหาบารมีค่ะแล้วก็เป็นการสร้างกุศลเนาะในวันนี้เนาะแล้วก็โน้มเก็บกุศลกับตนเองโน้มเก็บกุศลกับเพื่อนๆนะคะที่ได้ร่วมนะฟังธรรมบรรยายแบบสดๆในค่ำคืนนี้เจ้าค่ะสติ msr ว่างค่ะเดี๋ยวเราสมาธินะพลังบำบัดต่อเนื่องเลยค่ะ